เฮ้ยอยู่อะไรกัน มันคืออะไร มันคือช้างกับก้อนหินยักษ์ ว้าว ตัวนี้จะอยู่ในเกม นี่อยู่ในแบบ Pet Simulator นะครับ Pet Simulator Pet Simulator นะครับ ตอนนี้เรามีเพชรอยู่ เจ็ดสิบเจ็ดจุดสาม เอ็ม นะครับ ล้านนั่นเอง ก็ แบบนี้นะมันเป็นแบบที่ผมเล่นบ่อยที่สุดแล้วก็เป็นแบบที่ผมโปรดที่สุด คือเป็นแบบที่ผม เล่นบ่อยที่สุดนะครับ ก็คือแบบที่ผมชอบนั่นแหละตรงๆเลย ผมชอบแบบนี้มากๆ ทุกคนครับ ถ้าทุกคนเล่นแบบนี้อยู่นะครับ อุ้ย เนี่ยไข่ตัวนี้ ไข่ ปาร์ตี้อีเวนต์อะไรนะครับ ที่มันจะได้ตอนอัปเดตนะครับ ตอนเที่ยงคืน ใช่ไหมก็ไม่รู้นะครับ โอ้ไม่ใช่ครับ ได้ตอนห้าทุ่มหรือหกทุ่มนี่นะครับ ประมาณนี้ครับ ไข่ใบนี้นะครับ ประมาณอีกเดือนหนึ่งนะครับ มันจะแพงนะครับ ประมาณสี่แสนห้าครับ ให้ทุกคนรีบเก็บไว้ครับ ดูผม ผมไม่รู้ว่าใช่ไหม ไม่รู้ว่าแต่รู้ว่าผมน่าจะแพงครับ มันน่าจะแพงครับ ผมเก็บไว้สามสิบแปดใบครับ ความจริงผมเก็บไว้เยอะกว่านี้นะ ผมเอาขายเล่นหมดละ ขายหนึ่งเพชรนะครับ ในตรงนี้ ในสินค้าประมูล ประมูลอะไรมา สามแสนหกแสนโอเค ผมเอาครับ เท่าไหร่นะ ผมให้แค่นี้เลยเอา ผมให้ ผมให้สามแสนเลยสามแสนเจ็ดเลย ผมว่าจะหาซื้อตัวใหญ่สักหนึ่งตัวนะครับ โอ้โห เขาไปแล้วครับ แช่งเขานะครับ โอ้ ตัวใหญ่ ตอนนี้ผมมีตัวใหญ่อยู่สองตัวนะครับ เจ้าก้อนหิน เจ้าก้อนหินนะครับ ผมมีเจ้าก้อนหินกับ ช้าง ผมมีเจ้าก้อนหินกับช้างครับคน นี่จะหาอีกตัวนึง เดี๋ยวจะเอาเป็นตัวอะไรดีนะ อืม ยากมากครับทุกคน เพราะว่าเซิร์ฟผมไม่ค่อยมีตัวใหญ่ โอ้โห แมวเหรอ ถ่ายรูปก่อนนะครับ โอ้เพราะว่ามามาเรามาประมูลหนึ่งเพชรกันนะครับ กับไข่ไปนี้อีกแล้วเช่นเคย ไปนะครับหนึ่งเพชร ต้องรอนะครับ โอ้ย ไม่เปิด ได้เกลือ รูปเปิดบ้างนะครับผมจะเปิดไปเลยสี่ หืมด้วยเจ็ดครับ เกลือล้วนๆ อุ้ย ถ้าผมเหลือเท่าไหร่ตอนนี้ผมเหลือสามสิบสามครับ ผมประมูลมาครับสองเพชร ห้าพันนะ ไข่ใบนี้อยู่ราคาสี่แสนหนึ่ง สี่แสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันเจม ตัวนี้เอ้ยอะไรสองร้อยหกสิบ โอ้หนึ่งหมื่นโอ้โห เหมือนจะขาดทุนยับเลย เดี๋ยวก็ไม่เป็นไรครับ ให้เขาได้สนุก ตอนนี้ผมมีเพชรเยอะแต่ผมไข่ก็น้อย ผมจะหาซื้อไข่เพิ่มสองหมื่นครับ หนึ่งแสน นี่ไงครับ จบเอ้ย ตอนนี้หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันแล้วครับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพันนะหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพันไหม อีกหน่อย ยังไงอูห้าพันครับ ไข่เลย หนึ่งแสนสามหมื่นครับ ไงมันจะจบที่อะไรมันจะจบที่อะไร สองแสนใช่ไหมหนึ่งแสนสามหมื่นหนึ่งพันครับ หนึ่งแสนสามหมื่นโอ้ยสองแสนครับ โอ้มาสองแสนเลยทีเดียว สองแสนสองพัน สองแสนสองล้านสองพัน สองแสนสองหมื่นสี่พัน สองแสนสามหมื่น สองแสนสามหมื่นสองพัน สองแสนสามหมื่นเจ็ดพัน สองแสนสามหมื่นเก้าพัน สองแสนสี่หมื่นเก้าพันเอ้ยขอไปหนึ่งพัน สองแสนสามแสน จบที่สามแสนครับใช่ไหม สามแสนสามหมื่นเอ้ยสามแสนสามพัน สามแสนหนึ่งหมื่น สามแสนสองหมื่น ซื้อเลยครับเก้าใบเหมาเลย จบที่ สามแสนสามหมื่นสามพัน จบที่ราคานี้นะครับสามแสนสามหมื่นสามพันรับไปแล้วคนนี้ครับคนนี้รับไปแล้วนะครับผู้ตัวดำๆนะครับรับไปแล้วนะครับสามหมื่นสามพันสามแสนสามหมื่นสามพันนะครับกับไข่บารี่นะครับเบอร์วาย จบแล้วนะครับ